มาครับผมวันนี้นะครับพามาอยู่กับโครงการพฤกษาสามเจ็ดนะครับเป็นหลังที่ผมกำลังปรับปรุงรีโนเวทอยู่นะครับชื่อกับทีมช่างผมชุดประจำนะครับชื่อคุณเอ็กซ์เนาะถ้าเกิดใครอยากปรับปรุงรีโนเวทบ้านเนี่ยปรึกษาคุณเอ็กซ์ได้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาคนที่ทำจริงๆของผมนะครับมาพาดูว่าแต่ละส่วนเราปรับทำอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมอันนี้ผมพามาเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าก่อนที่มันจะสวยเนี่ยมันผ่านการทำอะไรบ้างแต่ละจุดแก้ปัญหายังไงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณเอ็กซ์ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าคร่าวๆหลังนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับเบื้องต้นนะครับ หลังนี้เป็นทาวน์โฮมขนาด สิบแปด ตารางวา เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันว่าในตัวงานที่เรารีโนเวทเนี่ยหลังนี้เรียกได้ว่ารีโนเวทแบบทำใหม่ทั้งหลังเลยนะว่าเราทำอะไรไปบ้างและแต่ละอย่างเนี่ยมีขั้นตอนการทำยังไง ไปดูกันครับ
อืม อ่ะตามมา
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ส่วนหน้าบ้านกันเลย หน้าบ้านเนี่ยตรงนี้เรา protect งานทุกส่วนนะครับ หน้าบ้านข้างบ้านเพื่อไม่ให้ไปกระทบเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยอยู่
กันฝุ่นใช่ไหม
ใช่กันฝุ่น
กันฝุ่นกันฝุ่น
อย่างตรงนี้รั้วเหล็กรั้วเหล็กเนี่ยของเดิมเนี่ยเป็นสนิมไปหมดละแต่ว่าตัวเหล็กเนื้อตัวเดิมเนี่ยยังใช้ได้ยังแข็งแรงอยู่ เราก็รื้อส่วนที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่เก็บสีใหม่กันสนิมใหม่ พอเข้ามาถึงส่วนของหน้าบ้าน หน้าบ้านอันนี้เดิมทีเป็นยังไงครับคุณจอร์จ
คือเดิมทีตรงนี้นะที่เจ้าของบ้านเดิมเขาขายผมเนี่ยเขาทำการเทปรับระดับขึ้นมาตั้งแต่ข้างในนะครับมาถึงข้างหน้านี้เลยก็คือรถเนี่ยไม่สามารถเข้าจอดได้เลยให้โจทย์คนเล็กไปว่าเฮ้ยผมอ่ะอยากปรับให้บ้านเนี่ยมันสามารถจอดได้เหมือนเดิม
อืม
โดยที่ว่าใช้ฟังก์ชันได้ปกติไม่รบกวนการจอดรถเพื่อจะไม่ต้องจอดหน้าบ้านเนาะก็เลยมองว่าอยากแยกออกปรับหมดเลยใช่ไหมตรงนี้
อืม ใช่ ตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าเดิมทีเนี่ย พื้นเดิมเนี่ยครับ โครงสร้างเดิมเนี่ยมันไม่ได้สูงนะ แต่ว่าที่มันสูงขึ้นอย่างที่คุณจอร์จว่าเนี่ยเพราะมันมีการปรับระดับจากการต่อเติมเพิ่มเข้าไป
อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็แค่แยกปูนส่วนเกินออก ให้มันไปถึงพื้นเดิมนะคุณจอร์จ
อืม
ก่อนที่เราจะทำการปรับผิวเทปรับใหม่แล้วก็ทำการปูกระเบื้องกลับคืนให้มัน เท่านี้เนี่ยพอพื้นตรงนี้มัน slope ไปตามระดับถนนเนี่ย
วางงี้
รถมันก็จะสามารถถอยเข้าจอดได้ปกติ โอเค
กับอีกจุดหนึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ผมก็อยากจะประหยัดนะก็คือส่วนของโครงหลังคาคือเดิมทีเนี่ยโครงหลังคาเดิมหลังนี้นะครับมันก็ค่อนข้างดีแหละยังยังใช้ได้อยู่แต่แค่ว่ามันไม่ค่อยสวยเนาะ
อืมคือเอ่อมันวางไม่ค่อยสวยด้วย
ของเดิม
layout
อ่าไม่ค่อยสวยก็เลยคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับตรงนี้ดีจะประหยัดดีไหมเพราะว่าเหล็กโครงสร้างที่เอามาใช้ใหม่นี่คือใหม่หมดเลย
ใช่
ใหม่หมดเลยไม่ใช้เหล็กเดิมสักอันเพราะว่าของเดิมเนี่ยเหล็กเป็นตัว C
ถูกต้อง
เป็นตัว C ซึ่งพอเวลาทำโครงหลังคาโชว์ท้องเนี่ยไม่ค่อยสวยก็เลยคุยกับคุณเอกว่าเอ้ยถ้างั้นเปลี่ยนดีกว่าไม่อยากประหยัดเนาะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าที่ซื้อบ้านไปเนี่ยได้ของสวยไปเลยถ้าเกิดประหยัดเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะอ่ะ
ใช่ ที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นเหล็กใหม่หมดเลยนะครับ ดูสเปคง่ายๆเลยอย่างหน้าเสาตัวเนี้ยขนาดถึงสี่นิ้วเลย
เสาใหญ่
ใช่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็เป็นสเปคใหญ่หมดเลยอาเสจันทันสี่คูณสองนิ้ว วิ่งแปรคู่ให้สองคูณหนึ่งนิ้วก่อนที่เราจะมุงด้วยหลังคานะครับ
ถือว่าใหญ่เกินความจำเป็น
บางอย่างถ้าเป็นความสบายใจเราก็ต้องจัดให้
อ่า อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทางทีมช่างผมเนี่ยเขา offer มาว่า เอ้ย ใส่ใหญ่ไปเลย เพราะว่าจะได้มีความสวยงามเนาะ บางทีเหล็กเล็กไปก็ไม่สวย
ใช่ต้องบอกว่าจริงๆเหล็กเนี่ย ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าเวลาเราใช้เหล็กใหญ่เนี่ยด้วยหน้าตัดบ้านมันดูเต็มมากกว่า
อืม อืม ดูเต็มมากกว่า
มันสวยงามมากกว่าเมื่อมองจากภายนอก
อ่า ใครอยากทำโครงหลังคาแบบนี้นะครับ ติดต่อคุณเอ็กซ์ได้เลยนะครับผมเนาะ
ยินดีครับไปเราไปดูกันต่อ
อ่ะ เข้ามาในบ้าน
ตรงนี้เหมือนกันนะครับฟลอร์นี้ก็จะทำการปรับปูกระเบื้องใหม่ ไม่มีอะไรเพราะว่ากระเบื้องเก่าเสียหายพังหมดแล้วเฉย
อืมอ๋อเดี๋ยว
ไปต่อครับ
ลืมถามคุณเอ็กซ์
โอเค
หลังนี้เนี่ย ตอนที่ตีงานมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ที่ทำ
เอ่อไม่เกินสี่แสนบาทคุณจอร์จ
ไม่เกินสี่แสนบาท
ไม่เกินสี่แสนบาท
รวมของแรง
ใช่รวมหมดแล้ว
อ่า แต่ว่าส่วนที่บอกว่าผมอะซื้อของเองนะ หมายถึงว่าพวกกระเบื้องพวกนี้ผมเลือกลายเอง
ใช่
อ่า แต่ตัวส่วน
ก็จะระบุสเปคให้ทางคุณจอร์จเขาสมมุติกระเบื้องสี
อืม
สุขภัณฑ์บานประตูพวกนี้ก็จะมีสเปคของทางบริษัทผม
อืม
ที่ระบุขึ้นมาแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ในสเปคนั้นซึ่งแก็บก็ค่อนข้างกว้างตัวเลือกเยอะอยู่
อ่า ก็คือเอาว่าลูกค้าที่จะทำทำตรงนี้เนี่ย สามารถเลือกของเองได้ ว่าจะเอากระเบื้องลายไหน
ใช่
ยังไง หรือจะเอาสีแบบไหนยังไง สามารถเลือกสเปคได้ แต่หรือจะเอาสเปคของทางเขาเองก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือถ้าเกิดว่าเราเวลามีน้อยเนี่ย สามารถให้ช่างซื้อได้เลยเนาะเขาก็มีแหล่งการซื้อของเขาที่ราคาค่อนข้างดีด้วยนะครับ
ใช่
ถ้าให้ผมลดลดคอสได้เยอะเหมือนกันนะ แต่เป็นของดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็บางทีเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปซื้อหน้าห้างเนี่ย คุณระบุราคาไปแล้ว แต่ว่าเขาสามารถหาแหล่งช่องทางซื้อที่ดีกว่าได้ เพราะเป็นงานรับเหมา บางทีเนี่ยเขาสามารถเป็นล็อตเหมาล็อตจากจากโรงงานจากโกดังมาได้นะครับ ก็ทำให้ราคาในการปรับปรุงเนี่ยถูกลงเนาะ อันนี้ผมฝากไปเลย
ใช่ครับ
ไปเข้าบ้าน
ตัวบ้านนี้ก็จะ เริ่มตั้งแต่พื้นเลยแล้วกัน พื้นตัวนี้ก็พื้นเดิมนะครับกระเบื้องทำการรื้อออก
เป็นสามสิบแล้วของเดิม
ของเดิมเป็นกระเบื้องเล็กครับขนาดสามสิบเท่านั้นเองแต่ว่า
เบื้องเล็ก
ของใหม่เนี่ยเราเลือกใช้เป็นที่เราเลือกกันเป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบละก็จะเป็นกระเบื้องใหญ่ก็มีความเต็มมากกว่า
อืม อ่า
ขึ้นมาก็จะเป็นบัว พี วี ซี ติดรอบผนังเลยหน้าสี่นิ้วเต็มอัตราศึกเลย
เอ๊ะ อันนี้เราเดินเดินประปาใหม่ทำไมนะ
ใช่เพราะว่าเดิมทีเนี่ย ปั๊มน้ำแทงน้ำเนี่ยอยู่ ด้านหน้า
ด้านหน้า
เราต้องการที่จะเอาไปไว้ด้านหลังเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยจะได้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่ม
อืม มันจะได้ไม่รก
ถูกต้องถูกต้องใช้งานได้มากขึ้นย้ายปั๊มแทงเข้าไปข้างหลังก็ทำการเดินประปาใหม่
ไม่รก
เข้าไปทั้งแนวเลยครับท่อน้ำดี ไปไว้หลังบ้าน
เดินต่อจากอ่าพิเตอร์หน้าบ้าน
ถูกต้อง
อ่า ไปหลังบ้าน แล้วก็เอาปั๊มแท้งไปวางหลังบ้านแทนเพื่อให้บ้านมันดูโปร่งมากขึ้น
ถูกต้อง ใช่หน้าบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ส่วนอื่นได้
อ่าดูโปร่งมากขึ้น
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะมีการเพิ่มฝ้าเข้าไป
ฝ้าหลุม
เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟ
ฝ้าหลุมซ่อนไฟ
เพิ่มมิติให้กับตัวบ้านนะครับ
คือผมอยากให้ห้องรับแขกเนี่ยมันมีความมีความว้าวเปิดเปิดปุ๊บเนี่ยปุ๊บโอ้โหเห็นฝ้าหลุมซ่อนไฟ
อืม
อ่าก็เลยมองว่าดีกว่าแล้วแรกคิดว่าจะทำฝ้าเต็มทำฝ้าเต็มแต่ว่าด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นเดิมเนาะของโครงการ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยพอทำฝ้าเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าค่อนข้างอึดอัด
เตี้ย
เตี้ยเลยทำแค่หลุมตรงกลางพอ
ขอบข้างหุบเข้ามาข้างละสามสิบเซนเงี้ยบ้านยังดูโปร่งแต่ได้
ขอบข้าง อ่า
step หลุมซ่อนไฟเพิ่มมิติสวยงามเข้าไปอีก
อ่าไปไปชุดต่อไป
ตรงนี้เราก็จะปูกระเบื้องยาวมาเลยครับหลังนี้พิเศษห้องนอนชั้นล่าง
อ่ะสวัสดีครับช่าง
ก็จะเป็นงานปูกระเบื้องขึ้นงานสีผนังเหมือนกันแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ไฟใหม่
หลังนี้บอกว่าเป็นความพิเศษนะเพราะว่าเป็นทาวน์สิบแปดตารางวาแต่ว่ามีสี่ห้องนอนนะส่วนใหญ่เนี่ยโซนเนี้ยบ้านพฤกษาสามเจ็ดเนี่ยทำแค่สามห้องนอนแต่ว่าเป็นแปลนพิเศษมีสี่ห้องนอนนะครับเนาะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมหายากมากนะ
จริงๆคนคนทำอย่างผมไม่ค่อยเจอเลยนะ
อืมหายากบอกเลยว่าหายาก
จริงๆต้องบอกว่าพื้นที่อ่ะไม่ได้เยอะนะบ้านหลังเนี้ยพื้นที่ใช้สอยนะครับแต่ว่าเขาแบ่งห้องนอนชั้นล่างได้โดยที่ตัวบ้านยังไม่รู้สึกแคบลงไปเลย
อืม
ทำดีมากผมชื่นชอบ
ทำสัดส่วนดีสัดส่วนดี
ชื่นชอบ
ห้องน้ำเป็นไงคุณเอ็กซ์ห้องน้ำ
มา มาดูข้างในกัน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับปกติเวลารีโนเวทบ้านเนี่ยถ้าทำทั้งหลังเนี่ยผมจะแนะนำอย่างผมแนะนำคุณจอร์จเนี่ยผมบอกว่ารื้อไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวผนังรอบด้านของที่มันอยู่ใต้กระเบื้องเนี่ยระบบการซึมด้วยอายุการใช้งานเนี่ยมันอาจจะมีเสื่อมสภาพไปละยังไงคุณจอร์จเขาจะเปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์อยู่ละก็คือรื้อแล้วทำระบบการซึมใหม่เต็มพื้นแล้วก็ขึ้นผนังมาหนึ่งเมตรก่อนที่จะปูกระเบื้องกลับติดสุขภัณฑ์กลับ
อืม อืม
อันนี้วัสดุส่วนกระเบื้องก็สุขภัณฑ์เหมือนที่ได้แจ้งไปสักครู่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้
อ่าเลือกเองก็เลยว่าจะเอารุ่นไหนสเปคไหนเราสามารถตามใจชอบ
ใช่
อ่าปกติผมก็ใช้พวกคอตโต้ไม่ก็เป็นการสแตนดาร์ด
อเมริกันใช่
ที่มันมีมีแบรนด์หน่อยทำให้ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยเขารู้สึกมั่นใจว่าของของมันดีเนาะอ่า
อืม อ่าเดี๋ยวดูด้านบนนิดนึงครับ
ทั้งหมด
ด้านบนเนี่ยเดิมทีเป็นฝ้าปิดอยู่จะเห็นว่าถ้าเราทำทั้งหลังเนี่ยฝ้าเนี่ยผมถอดออกให้ก่อนเลยเช็คระบบน้ำระบบไฟก่อนครับประปาที่ลงมาจากชั้นสองเนี่ยมีการรั่วซึมไหมท่อน้ำดีที่ขึ้นไปเนี่ยเดินน้ำได้ปกติหรือเปล่าทำการตรวจสอบให้ก่อนพวกนี้เรื่องสำคัญ
อ่าที่ส่วนครัวอ่าส่วนครัวในปัญหาหนักเลยเนาะที่เราเจอเรื่องของ
ใช่
เอ่อบ่อบ่อถังแซกเนี่ยเต็มเต็มแน่นเลยใช่ไหม
คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนพวกถังบำบัดรับน้ำจากชักโครกหรือถังดักไขมันที่รับน้ำจากครัวเนี่ยเป็นระบบที่จำเป็นเจ้าของบ้านจำเป็นจะต้อง service เวลาใช้งานต้องดูดซ่วมบ้างต้องตักไขมันบ้างแต่อย่างหลังเนี่ยครับ ถูกทิ้งไว้นานอายุการใช้งานของบ้านนาน ทำการเปิดขึ้นมาตรวจสอบก่อนเลยเราเจอสิ่งปฏิกูลเจออะไรเยอะแยะเราเอารถดูดซ่วมเข้ามาจัดการให้ก่อนลอกท่อก่อน
อืม
ให้น้ำทุกอย่างระบายโฟลว์ปกติออกสู่สาธารณูปโภคได้ก่อน
อืม
เราถึงทำงานอื่นต่อได้
ไม่งั้นเนี่ยลูกค้าซื้อไปก็ต้องมานั่งส้มตัน
หรือแม้กระทั่งผมเองที่เป็นคนทำก็แก้ปัญหาได้ไม่จบ
ใช่
ถ้าผมปูกระเบื้องปิดไปเลย ก็ทำไว้ให้ดีก่อนดีกว่าครับผมแนะนำ
ไม่คุ้มกันเนาะ
ใช่
เออมีลูกค้าบางคนถามว่าเอ๊ะครัวจะลงลงลงเข็มไหมหลังบ้านอย่างนี้
หลังบ้านอย่างนี้อ่าอย่างอันเนี้ยเป็นต้องบอกว่าคือถ้าเป็นบ้านใหม่เนี่ยผมจะเชียร์เลยว่าลงเสาเข็มไปเถอะคุณจอร์จ
อืม
ลงไปเถอะเพราะว่าการทรุดตัวของดินเนี่ยยังมีมากอยู่แต่อย่างเงี้ยเป็นบ้านเก่าที่เดิมทีเนี่ยมีการต่อเติมไว้ละ
อืม
แล้วเราสังเกตจากการทรุดตัวเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยครับดูรั้วดูพื้น
จะบอกว่า
อายุเป็นสิบกว่าปีเนี่ย
layout หลังบ้านตอนนี้เป็นของเรื่องของบ้านเดิมทำไว้
ใช่
ตั้งแต่ประมาณสิบปีที่แล้ว
ถูกต้อง
ซึ่งผมค่อนข้างปรึกษาคุณเอ็กว่าเอ๊ะคุณเอ็กผมจะทำยังไงต่อดีว่าหลังครัวนี้ คุณเอ็กว่าบอกว่าเออเนี่ยดูโครงสร้างแล้วเนี่ยมันมัน ไม่ทรุดเลย
หลักสิบปีแต่ไม่มีร่องรอยการทรุดตัว
อ่ามันอยู่ได้เลยบอกว่าเรา ไม่ต้องลง
ใช่อย่างเงี้ยเราก็สามารถตัดสินใจได้
อันนี้ข้อดีว่ามือสองนะครับถ้าบ้านมือหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยคุณทำแบบนี้ปั๊บเดียวนะไม่เกินปีหนึ่งนะเละ
พื้นจะเริ่มไปครับผนังเริ่มร้าวสิ่งที่เกิด
เละ อ่า
ข้อดี โอเคเดี๋ยวเอามาดูภายนอกกัน layout ของบ้านหลังนี้ยังไม่จบนะอย่างที่อย่างที่ผมบอกเนี่ยคุณจอร์จเขาคัด product มาเนี่ยจัดวาง layout ได้ดีมากเลย ตรงนี้เป็นบ่อดักไขมันครับซึ่งเราทำการ service แบบที่ได้แจ้งไปเมื่อครู่นี้ส่วนรอบด้านเนี่ยก็จะเป็นโซนโล่งแล้วโซนเนี้ย
อ่าส่วนโล่ง
ตากผ้าซักผ้า
ตากผ้าได้
ตั้งเครื่องซักผ้าได้เลยโซนนี้เดี๋ยวเราจะทำหลังคาปิด
ปิดแค่นี้
อ่าใช่ปิดแค่นี้
ปิดถึงแค่นี้
ยื่นออกมา
อ่าแล้วก็จะเปิดปล่อยปล่อยโล่งไป
ยื่นออกมา โซนนี้คุณจอก็บอกว่าอยากให้แสงมันเข้าได้เพื่อที่จะได้ใช้ตากผ้าซักผ้าได้
ใช่ เพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นที่คุณต่อเต็มข้างหลังใช่ไหมคุณต้องไปนั่งตากผ้าอยู่ที่หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
อ่าซึ่งจะไปรบกวนบ้านอื่นเขาแต่ว่าเราทำโซนเนี้ยเพื่อแบ่งเลยว่าคุณสามารถเอาผ้ามาตากตรงนี้ได้เลย
ถูกต้องครับ
เนาะทำกับข้าวก็ได้ตากผ้าก็ได้คือทุกอย่าง overall ในบ้านเราไม่ไปรบกวนบ้านคนอื่นอันนี้สำคัญนะครับเนาะ
ใช่
อ่า
อย่างตรงพวกนี้ครับ ข้อจำกัดของทาวน์เฮาส์เนี่ยด้วยที่พื้นที่มันติดกับเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม
บางทีสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเกยทับกัน
อืม
ส่วนพวกนี้ผมก็จะพยายามแจ้งทางเจ้าของบ้านว่าเราทำในส่วนของเราดีกว่า
อืม
อย่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะตีระแนงขึ้นปิด
ปิดบังสายตา
ปิดไปเลย บังสายตาไปเลยให้มันเป็นสัดส่วนของเราที่เรียบเนียนสวยงาม โดยที่ไม่ต้องไปกระทบเพื่อนบ้าน
อ่า
ผมแนะนำให้ทำแบบนี้ดีกว่า
เนาะอ่า พักบนดีกว่าไปข้างบนดีกว่าไปข้างบนดีกว่า
โอเคไปขึ้นข้างบนกัน นี่อย่างงานบันไดครับ หลังนี้เนี่ยไม้บางตัวยังดีอยู่เลยนะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์เปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องไปคิดเงินลูกค้า เราคิดเฉพาะตัวที่มันเสียหายและต้องเปลี่ยนจริงๆ ส่วนตัวที่เหลือเราก็ทำการขัดเคลือบและเก็บสีเอา
แต่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า พื้นข้างบนเนี่ยผมปรับเป็นลามิเนต เลยมองว่าตรงนี้เราสามารถใช้ลามิเนตมาปูได้เนาะ
ใช่
ปูลามิเนต
ใช่ จบพื้นผิวได้เหมือนกัน
แล้วก็ให้ให้สีลามิเนตมันมัน
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกับ พื้นไม้เดิม
ใช่
หรือหรือเก็บงานใหม่ก็ประหยัดตังค์ได้เยอะ
ลดคอสได้ครับ ไล่ขึ้นมาเราก็จะเจอกับงานสีผนังทั้งหมดเลย อ่ะเมื่อกี้ด้านล่างเราเจอห้องนอนห้องหนึ่งแล้วคุณจอร์จ
อ่าห้องนอน
ด้านบนเนี่ยยังเหลืออีกสามห้อง ผมถึงบอกว่าคุณจอร์จนี่คัดบ้านเก่งนะ
อันนี้มันสามห้องนอนเอ้ยสี่เดิมมันสามนอนสองน้ำใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสี่นอนสองน้ำอ่า
อืม ใช่ ด้านบนเนี่ย พื้นเดิมเป็นพื้นอะไรนะคุณจอร์จก่อนที่ผมจะรื้อเนี่ยเออเป็นลามิเนตปลวกใช่ไหม
เอ่อลามิเนตลามิเนต ลามิเนต ปวกมีปวกแล้วก็บวมบวมน้ำ
ปลวกกิน ใช่เราก็ทำการรื้อใหม่หมดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี กระเบื้องยาง
ใช่ เนาะ อ่านี่คือห้องน้ำชั้นบนอันนี้ช่างกำลังทำงานอยู่พอดีเลยดูได้ดูได้ดูได้
ไปเดี๋ยวให้ดูในห้องน้ำหน่อยดีกว่าครับเชิญ
นี่ช่างฉาบอยู่ใช่ไหม อ่า อันนี้ช่างกำลังฉาบฉาบผิวก่อนปูกระเบื้อง อ่าเพื่อปรับอ่าพื้นผิวให้มันดูดีๆหน่อยแล้วค่อยปูที่หลังนะช่างเนาะอ่าอันนี้กันซึมทายังยังไม่ทา โอ้โหพี่ไม่แจ้งมาโอเคเพราะว่าอาจจะยังไม่ทากันซึมเพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวช่างค่อยปรับระดับก่อนแล้วก็ทากันซึมที่หลังเนาะอ่า
อ่ะโอเค อ่าเดี๋ยวผมให้ดูงานส่วนนี้นิดนึงครับ อันนี้เป็นงานของเดิม วงกบประตูเดิมเนี่ยยังใช้ได้อยู่ยังดีอยู่ เราก็ทำการเปลี่ยนตัวบานประตูที่เสียหายหรือเก่าไปแล้วออก โดยที่ตัวนี้เราใช้ของเดิมก็ประหยัดเงินเจ้าของไปได้
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราเก็บสีทาสีให้ใหม่รับรองเหมือนของใหม่แน่นอน
คือบอกกันว่าอันเนี้ยมันปลวกเปิดยังไม่กินไงมันยังสามารถใช้ได้นะคือวงกบพวกนี้จริงๆถ้าเกิดว่ามันไม่โดนปลวกอ่ะ
ใช่
มันใช้งานได้นานมากๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
หลายสิบปียี่สิบสามสิบปียังไปไหวนะถ้าปลวกไม่กินนะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยดูแล้วเนี่ยสภาพมันยังโอเคเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ทำแค่ประตูใหม่ก็โอเคแล้วเนาะ
อืม
อย่างอันนี้อ่ะพอดีเลยอันนี้ อันนี้เห็นว่าช่างเปลี่ยนวงกบใหม่เพราะว่า อันเนี้ยมีปัญหาการผุก่อนแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเลือกที่จะเปลี่ยนดีกว่าอย่างอันอื่นไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนบานเดียวก็เพียงพออ่ะ
ใช่ เข้ามาด้านในครับอย่างตัวนี้คุณจอร์จ ทำไมคุณจอร์จถึงเลือกใช้ตัวเดิมเลย
คือด้วยความที่ว่าอลูมิเนียมเนี่ยอันนี้ ดูสภาพการใช้งานแล้วเนี่ยหรือว่าการล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันยังมันยังใช้ได้อยู่แล้วก็ยังดูสวยด้วย และ คือต่อให้เปลี่ยนเป็นเป็นของใหม่เนี่ยการใช้งานเนี่ยก็เหมือนเดิมเพราะของเดิมเนี่ยสภาพที่มันอยู่เนี่ยค่อนข้าง
เรียกได้ว่ายังยังดีอยู่เลยอ่ะ
โชคดีที่ว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาดูแลบ้านดีมาก
อืม
เออทำให้สภาพการเนี่ยมันใช้ได้เราแค่ทำความสะอาดเนี่ยมันก็อยู่แล้วตามขอบตามมุมต่างๆเนี่ยไม่มีการรู้สึกของน้ำถือว่าเป็นการโอเคนะครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้อันเนี้ยใช้ของเดิมได้ อ่าถือว่าโชคดีแต่ว่าไม่ใช่ทุกหลัง
อืม ถูกต้องเพราะว่า
ที่ทำได้แบบนี้อ่า
บางหลังถ้าเป็นบ้านเก่าเนี่ยเป็นหน้าต่างไม้บ้างอะไรบ้าง
ต้องทำใหม่
มันก็พังตามอายุการใช้งานเนาะหรือว่าแม้กระทั่งเป็นอลูมิเนียมแล้วสภาพมันเสียหายหนักเลยเนี่ยเราก็ใช้ของเดิมไม่ได้นะครับ
เนาะ อืมเนาะเดี๋ยวผมพามาตอนอีกทีนึงว่าอันเนี้ยมันได้เห็นระหว่างทางอยู่เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวรอ
ใช่
process อีกสักหน่อยนึงครึ่งนึง เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มเห็นรูปร่างผมพามาอีกทีนึงว่าเป็นยังไงจบเป็นรูปแบบไหนนะครับผมเนาะติดตามชมตอนต่อไปได้เลย
เดี๋ยวรอดู after กันขอบคุณครับ